สวัสดีครับ อยู่กับ Black Moon Channel นะฮะอ่า อันนี้ก็เป็นคลิปแรกเลยนะฮะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็อย่ามาด่าว่ากันแล้วกันนะ อ่าครับ ก็จะมาเปิดตัวด้วยเกม Wrestle Jump ฮะ อ่า ก็อันนี้จะเล่นเป็นแบบว่า two player นะฮะ เล่นกับ L ฮะ ซึ่งซึ่งเป็นเพื่อนของผมฮะ อยู่ในรายการ Black Moon ด้วย
ครับ
อ่าฮะเล่นสอง player ฮะ
เป็นน้ำเงินเหมือนเดิมครับ
L จะเป็นน้ำเงินนะ ผมจะเป็นแดงนะ โหมดแรกเราจะเล่นแบบว่าเป็นโหมดดาวอะนะฮะ อ่า นะฮะ เราจะเล่นอยู่สองโหมดนะฮะ
โหมดดาว
ชนะสองในสามฮะ โอเคอะไป เอ้ย ชนะตาเดียวพอดีกว่า ตาเดียวเลย มา <laughs> โอ้ย
ผมเก่งครับ
<laughs>
เอ้ยอย่า
จึ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรวะ จุกเป็นงานได้แล้วหนึ่งอะ
เย่
โอ้
สามหนึ่ง
ไม่ชิวแค่นี้ต้องชำระฮะโอ้เป็นไง
สามสองแล้ว
สามสองฮะสามสองลมมันไปทางนู้นนะ <laughs> โอ้ย
<laughs> อย่างสวย
เหมือนเต้นระบำอะฮะ
อืม นี่ เฮ้ย
นี่นี่ก็จูบไปแล้วจูบไปแล้ว <laughs> สามสี่ฮะสามสี่
เฮ้ย เอ้ยอย่า
อุ้ย L ชนะไปฮะโหมดนี้นะฮะ
อ่า
L ชนะไปโหมดนี้ฮะไปเปลี่ยนโหมดกันดีกว่า
เป็นโหมดเลือดเหรอ
น่าใช่ฮะเป็นโหมดเลือดเอาเราเป็นเลือดห้าพันเนาะ
ใช่
ไปเริ่มกันดีกว่ามาผมแดงเหมือนเดิมนะฮะเลือดห้าพันนะมา
อืม นี่ ตาย
ปลูกไปแล้วครับสามร้อยอะ
อ๋อ อืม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 เอ้ยอ่ะ
วืบโอ
<laughs> นี้่
สองพันเลยฮะอู้โดนอีกสองร้อยฮะผมเลือดเหลือแค่สองพันเองฮะโดนแค่สองรอบ
สวยงาม อืม โดนอีก
ไม่นะโอ้ยพุงปิ้นนะเขาเรียก
อู้
ไปนะพันห้าปุ๊ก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 ไปแล้วครับอีกสองร้อยฮะ
ผมชนะอยู่แล้ว อ้าว ไม่ชอบกลมๆเลยอันนั้น
โอ้อ่า ลดไปอีกสี่ร้อยฮะ
ชึบชึบอ้าว
อ่าอีกห้าร้อยฮะยังสวยฮะถ้าผมว่าเกมนี้มันตลกนะเกมเสียตังค์ด้วยฮะเกมนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปุ๊บอ่า ปึ๊บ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 ชูดวงแล้วปุ๊บ
<laughs> โง่
พันสี่ฮะ
ชึบ เฮ้ย โอ้
เลยเลื่อนเลยยี่สิบสามฮะ
ยังไงเขาก็แพ้แล้ว
จบเกมฮะผมชนะคนละโหมดฮะจะมีตัดสินไหมฮะ
มี
มีฮะตัดสินนะรอบสุดท้ายฮะเอาเป็นยังไงดี
ดาวแหละครับ
ดาวเหรอไม่เอาอันนี้เป็นเลือดหมื่นหนึ่งดีกว่า
เอาได้
แบบเร็วด้วย ไป
คือยังไง เร็ว
โอ้ไปแล้วหนึ่ง ฮะอันนี้ตัดสินนะใครชนะชนะเลยนะ
อืมผมชนะครับ ลบไปพันกว่าเลยครับชอบปรับเร็วเองนี่ อ่ะที่เดิม
เอาเลยวะ
ทำไมคุณเล่นกะ
อะไรนะครับ
เปล่าครับ
อ๋อเปล่าเปล่านะฮะ
นี่ครับด้าโอ้
กำลังได้ที่เลย
อ่า
งา
น่าท่า
สิบห้าสิบห้าแค่สิบห้า
ฮึจุบ
ปลุกไปแล้วครับ
อืม ทำให้ได้สุดยอดฮึบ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 
นะ
โอ้
สามร้อยสามร้อย
มันเห็นเห็นครับ อืม โอ้ย
อ่าฮะอีกยี่สิบสามอ่ะ
ฮึบ อืมโดนอีก
นะฮะอีกหกร้อยอ่ะ ปลุกไปสองร้อยอ่ะ
อืม ฮึบ เต้นระบำ
ปลุกอีกสองร้อยอ่ะ
ฮึบ
ปลุกอีกร้อยอ่ะ
ฮึบ ฮึบ
โอ้ยมันกำลังได้เลยดูนะดูนะให้ดูรีเพย์อะ
ไม่ได้ครับมันไม่ดี
จะบอกรายการเราไม่มีคำหยาบนะฮะ
ใช่
และจะอาจจะบอกว่าเกมนี้อาจจะ เป็นแค่ part เดียวจบนะฮะเพราะแค่ไม่มันไม่มันไม่ได้เป็นซีรีส์นะฮะ แค่ part เดียวจบเนาะ
ครับ
แต่จะมีแบบมาเรื่อยๆฮะ แต่ไม่มันอาจจะไม่ต่อเนื่องฮะ
เกมใหม่ๆมาเรื่อยๆอือหือ
ครับ แต่ส่วนมากผมจะ cast Minecraft นะฮะ เนาะ
ใช่
ไปแล้วไปแล้ว cast Minecraft กับคุณเอลสองคนเนี้ยโอ้ไม่ฮะ
อือหือ เออ ฮึบ นี่
บุกอือหือ
อือหือ เดี๋ยวทำอะไรให้ดูไหมครับ
ง่า เอ้
นี่โอ้
ยนึงนึงไม่ทันนะไม่ทัน
ย ฮึบ อืม
หืม
ยังไง
พันเก้าเลย
ฮึบ เรียบร้อยอ้าว
เรียบร้อยฮะ
ชึบ
ซึบซึบซึบ
อืมโดนเข้าไป ฮึบโดนอีกทำไม่ได้ เอ้า
ไปแล้วครับ
ทำไม่ได้สุดยอดฮึบ ฮึบนี่ กดแล้วปล่อย นี่จะเป็นชีวิตสุดท้ายของคุณ
ไม่ ผมก็งั้นนี้ก็คุณแอลก็ชนะไปนะฮะ ก็เป็นแค่ part เดียวจบนะฮะ ก็อาจจะมีแบบการแก้แค้นอะไรเกิดขึ้นนะฮะ อ่า ก็
โอ้แกแขนก็แพ้
แล้วแล้วแต่แล้วแต่เดี๋ยวดูฮะ ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์นะฮะ แล้วมันมีข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์มาได้เลยนะฮะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ แต่ผมบอกไว้ว่า บอกไว้ก่อนนะว่า channel นี้ไม่มีคำหยาบฮะ
ใช
อ่าครับ
่
ก็บอกไว้ก่อนนะฮะ เปิดให้พ่อแม่ดูได้เลย ไม่มีคำหยาบแน่นอน โอเคครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย บ๊ายบายดิ
บ๊ายบาย
<laughs> ไปแล้วครับ บ๊ายบาย